หนึ่งในการท้าทายฉันจะหยิบยกให้ฟังมีอีกอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้สร้างมนุษย์นะสร้างอะไรขึ้นมาสักอย่างหนึ่ง ในกุรอานนะยกมาไม่ได้ท้าสร้างโลกไม่ได้ท้าสร้างภูเขา ไม่ได้ท้าสร้างอะไรที่มันใหญ่ๆอัลลอฮฺบอกว่าไงบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม ยาอัยยูฮันนาสุฎริบะมะซะลุน ฟัสตะมิอูละฮ์ อินนัลลซีนตะดอูนมินดูนิลลาฮิลันยัคลุกูซุบาบัน วะลาวิจตะมะอูละฮ์ วะอิ ยัสลุบฮุมุซซุบาบุชัยอันลายัสตันกิซูฮุมินฮุ ضعف الطالب والمطلوب ما قدروا الله حق قدره إن الله لقوي عزيز โอ้มนุษย์เอ๋ย อุทาหรณ์หนึ่งได้ถูกอุปมาเอาไว้ดังนั้นสู่เจ้าทั้งหลายจงฟังมัน แท้จริงบรรดาสิ่งที่พวกท่านขอวิงวอนอื่นจากอัลลอฮ์ สิ่งอื่นนอกจากอัลลอฮ์จะไม่สามารถสร้างแมลงวันได้แม้สักตัวเดียว ถึงแม้พวกเขาจะร่วมมือกันเพื่อการนี้ก็ตาม และถ้าแมลงวันพาสิ่งใดออกไปจากพวกเขา พวกเขาก็จะไม่สามารถเอาสิ่งนั้นคืนมาจากแมลงวันได้เลย ช่างอ่อนแอแท้ ทั้งผู้ขอและผู้ถูกขอ พวกเขาไม่ได้นับถืออัลลอฮ์อย่างแท้จริงแท้จริงอัลลอฮ์เป็นผู้ทรงพลังและทรงอำนาจยิ่ง อยู่ในซูเราะห์อัลฮัจญ์องค์การที่เจ็ดสิบสาม อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ท้าทายไว้ตรงนี้คือให้ลองสร้าง มนุษย์ที่ว่าพัฒนาแล้วเนี่ย อ่าเก่งกาจทางด้านเทคโนโลยีนู่นนี่นั่นสร้างแมลงวันสักตัวเดียวนะ บัดนี้ก็ยังไม่มีใครทำได้ สามารถออกไปนอกโลกไปดวงจันทร์ไปนู่นไปนี่ ปีกแมลงวันก็ยังทำไม่ได้เลย ไม่ต้องแมลงวันหรอกปีกแมลงวันก็ทำไม่ได้ นะ นี่คือการท้าทายหนึ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ท้าไว้ในกุรอาน